ตอนนี้อยู่ที่ REV Mega Sport Sale นะครับ REV Runnr สาขาสุขุมวิท 24 ครับเพื่อนๆครับ พามาชมว่ามีอะไรที่น่าสนใจในงานเซลล์ครั้งยิ่งใหญ่ดีดีที่สุดในเมืองครั้งนี้บ้างนะครับ ส่วนลดสูงสุด 80% มาดูซิมีอะไรบ้าง เขาก็จะจัดแบ่ง wall ไปเลยนะ แต่ละ wall จะลดเท่าไหร่ wall นี้ลด 20 นะครับ ลด 20% ก็มี Hoka Mach X นะ ที่ผมเห็น Endorphin Elite ก็มีนะครับ มีนี่ด้วย Alpha Fly 2 ด้วยนะครับ อันนี้ลด 20 นะ อันนี้ก็ Next Vapor 3 ก็ลด 20 นะครับ สีดำทอง อันนี้ Endorphin Speed 3 ลด 20 นะ มาที่ wall ถัดมาสิ wall ถัดมานี้ลด 40 ลด 40% มีอะไรบ้างอ่ะ มี Speed 3อ๋อนี่สีขาวดำนะ ลด 40 นะครับ สีแดง Endorphin Speed นี่ก็ลด 40 เหมือนกันนะ มาดูซิฝั่งนี้มีอะไรบ้าง เอามีลด 50 ด้วย 50 50 50 50 ตรงนี้แผงนี้ 50 หมดเลย 50 นี่อะไรเอ่ย นี่จะเป็น Bondi Hoka Bondi อันนี้ Mark 5 หรือว่า Mark 4 นะ อันนี้ Mark แหละ แต่จำไม่ได้ว่า Mark ไหน น่าจะ Mark 5 นะครับ เซลล์ 50% นี่ไงแผงนี้ 50% นะครับ Hoka Carbon X Carbon X รุ่นที่ 3 Saucony Triumph 20 Triumph 20 ลด 50% นี่อะไรอีก Saucony เป็นแผงเลยนะเอาละมาดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้มี Hoka Rocket X รุ่นแรกลด 50% นะครับคู่นี้เป็น Rincon 3 Rincon 3 ลด 50 ก็งานจัดที่ REV Runnr สาขาสุขุมวิท 24 นะครับ เดี๋ยวใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ Google ไว้ให้แล้วกันนะ จะได้มาถูกนะลดถึงวันที่ 10 มีนาคมนะครับ 10 มีนาคมเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้นะ 29 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 10 มีนานะครับ Tempo Next Percent ตรงนี้ลด 40% ตรงนี้ลด 40 แผงนี้ลด 40 นี่ครับHoka Rocket ไม่ใช่ Rocket อันนี้เป็น Carbon X ครับมาดู Nike เขามี Nike ตรงนี้ลด 30 ครับ นี่ Vapor 3 นี่ลด 30 นะ ลด 30% นะครับ นี่ลด 30% มีนี่ด้วย นี่อะไรเนี่ย Zoom Fly 5 สีม่วงลด 30% Hoka จะเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งกอง Hoka เลย 40% Mark 5 Mark 5 ตรงนี้ Saucony Boston นี้น่าจะเป็น อันนี้อะไรเลย Endorphin แหละ Endorphin อ๋อ Endorphin Speed 5,990 Endorphin Speed ครับ Boston Series เอามี Puma ด้วย Puma มี Puma ก็มี Deviate Nitro ลด 30% ลด 30% ครับ Deviate Nitro Elite Nitro ธรรมดาอ๋อ Nitro Elite นะNitro Elite นะครับ 7,400 ลด 30 นะ เป็นมาราธอนซีรีส์นะครับ Nitro Elite 7,400 ลด 30% โอ้ยคูณหน่อยสิ 3 21 ลดประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ Nitro Elite เหมือนกัน ไม่ใช่ อันนี้เป็น Deviate Nitro เฉยๆ คู่นี้ Nitro เฉยๆ Nitro 2 ธรรมดานะครับ Nitro Elite ก็มี นี่ไง นี่ Deviate Nitro 6,300 บาท วันนี้ไซส์ใหญ่มากเลย เป็นมาราธอนซีรีส์นะครับ คอลเลกชันมาราธอน ลด 80% มี On Top ด้วยนะ On Top ซื้อครบ 6,500 รับส่วนลดเพิ่ม 500 ซื้อครบ 9,500 รับส่วนลด 1,000 นะครับ จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 มีนาคมนะครับ ที่สุขุมวิท 24 REV Runnr สุขุมวิท 24 ครับเพื่อนๆครับ มันยังมีอีกหลายอย่างนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แวะมาดูกันได้นะครับ กินเวลา 14 ก็มี โอเค ถ่ายกันประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เพื่อนๆครับ ใครสนใจมาได้เลยที่ REV Runnr สาขาสุขุมวิท 24 นะครับ ตั้งแต่วันนี้ 29 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 10 มีนาคมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ